โอ้ พี่น้องเลย มานะ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> จนสิแนมบ่เห็นทางไปหน่อยครับรถนี่ก็ได้ โอ้ ปัดน้ำพ้นกันจนแบบนี้เลย โอ้ พี่น้องเลย อยู่แถวแถวสายหาสายสี่พี่น้องเอ้ย นะครับ สุดยอดเลยฝนนี่แบบโอ้ย หนักอย่างหนักเลยพี่น้องเลยนะครับ <laughs> จนแนมบ่เห็นทางเลยเลยพี่น้องเลยนะครับ อ่าจะเป็นมันขากอะไร ฝนตกหนักแห้ง สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเด้อนะครับ ที่เขามาเบิ้งพี่น้องเลยนะครับ ฝนตกหนักแห้งพี่น้องนะครับ บ่ไหวบ่ไหวพี่น้องเลยนะครับ โอ้ย ตกหนักขนาด ตกหนักแห้งเลยพี่น้องเลยมื้อนี้ มันฮ้อนมาหลายมื้อเลยเนี่ยพี่น้องเลยนะครับ นี่ครับพี่น้องครับสำบายดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพี่น้องครับ ป้าพี่น้องเลย พายุเข้าพี่น้องเลยนะครับ มืดพี่น้องเลยแนมบ่เห็นหนทางพี่น้องเลยนะครับ ตายตายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พายุเข้าแห้งเลยเหรอ โอ้พี่น้องเลยนะครับสวัสดีครับพี่น้องครับ สำบายดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องเลยพายุเข้าแห้งอันนี้พี่น้องมื้อนี้ ตาย จะแม่นคักๆเลยพี่น้องเลยนะครับ โอ้ เดี๋ยวให้เบิ่งทั้งหน้าพี่น้องเลยนะครับพายุแบบสุดยอดเลยพี่น้องเลยนะครับจนแนมบ่เห็นทางเลยพี่น้องเลย โอ้ โอ้พี่น้องเลย ป้า ฝนตกฝนลมแห้งแล้วหุ่น พี่น้องเลยนะครับ โอ้ จังแมนมันคักกันหรอ โอ้ยเหลื่อมตาเลยไฟมันเปิดไว้ มือนี้ตกแห้งเลยพี่น้องเลยนะครับ โอ้ ตกหนักคักอะไรพี่น้องเลย นะครับ อ่า โอ้ให้บอกพี่น้องเลย เอาล่ะพี่น้องเลยเดินทาง ผู้ใดเดินทางไปไสมาไสกันระมัดระวังเด้อพี่น้องเลยนะครับ นะครับเพราะ มื้อนี้พายุเข้าได้พี่น้องเลยนะครับ ผมว่าพายุเข้าแน่ๆแล้วมื้อนี้เนี่ย นะครับโอ้ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายครับ โอ้ พี่น้องเลย มานะ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> จนสิแนมบ่เห็นทางไปหน่อยครับรถนี่ก็ได้ โอ้ ปัดน้ำพ้นกันจนแบบนี้เลย โอ้ พี่น้องเลย อยู่แถวแถวสายหาสายสี่พี่น้องเอ้ย นะครับ สุดยอดเลยฝนนี่แบบโอ้ย หนักอย่างหนักเลยพี่น้องเลยนะครับ <laughs> จนแนมบ่เห็นทางเลยเลยพี่น้องนะครับ อ่าจะเป็นมันขากเลย ฝนตกหนักแห้ง นะครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเด้อนะครับ ที่เขามาเบิ่งพี่น้องเลยนะครับ ฝนตกหนักแห้งพี่น้องนะครับ บ่ไหวบ่ไหวพี่น้องเลยนะครับ โอ้ย ตกหนักขนาด ตกหนักแห้งเลยพี่น้องเลยมื้อนี้ มันฮ้อนมาหลายมื้อเลยเด้พี่น้องเลยนะครับ มันฮ้อนมาหลายมื้อหลายวันเลยเด้ นะครับฮ้อนเอ้าว่าซั่น โหเนี่ยบ่ โอ้เนี่ยบ่เห็นทางเลยพี่น้องเลยนะครับ โอ้ย แล้วมันคักเหรอ ฮ้อนมันเอามาหลายมื้อหลายวันแล้วเว้ยพี่น้องเลยนะครับ มันก็เลยตกหนักเลยมื้อนี้นะครับ มันก็เลยยองบางเลยมื้อนี้ นะครับแถวใดตกแถวใดฝนตกแน่พี่น้องเลยนะครับ นะครับ อยู่ ต่างจังหวัดอยู่แถวแถวบ้านนอกเฮานะพี่น้องมันคือบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ บัดอยู่แถวแถวไอ้ แถวแถวฝั่งลาวเฮาแถวแถวอันนั้นน่ะมันบ่ตกเด้อพี่น้องแถวภาคอีสานเฮามันบ่ค่อยตกปานใดเด้เนาะ แต่ว่า แถวกรุงเทพฯเนาะโอ้ยมันก็นำคักแต่เด้พี่น้องเอ้ย <laughs> ตกคักตกแน่เลยเด้พี่น้องเอ้ย นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับฝนตกหนักแห้งพี่น้องท่านนี้นะครับ ทางแถว สายสี่สายห้าพี่น้องเอ้ย ฝนตกแบบ กระหน่ำเลยพี่น้อง จนบ่เห็นทางไป เมื่อนี้ พอมันอากาศมันร้อนมาหลายมื้อหลายเว้นนะนะพี่น้องนะครับ อากาศมันร้อนมาหลายมื้อหลายเว้นมันก็เลยแบบ โอ้ยไฟ ไฟเหลืองซื่อๆพี่น้องเอ้ยโอ้สาลายว่ะ อืม โอ้พี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกคักตกแน่ มาส่งของพี่น้องเอ้ยนะครับ มาส่งของที่นี่ขนส่งกับปิดเบิดแต่แหละฝนมันตกเว้ย อืม ฝนมันตก ส่งบ่ได้ที่ละบาทเนี่ย หาหมองส่งของ โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ยฝนนี่ก็ได้ โอ้ฝนตกจังสี่เนาะพี่น้องเนาะเมื่ออยู่บ้านเฮานี่ว้าย หาไปไต่อึ่งเยี่ยงอึ่งเนี่ยเว้ย ไต่อึ่งเยี่ยงอึ่งเยี่ยงกบเยี่ยงเขียดมันน่ะ เนาะพี่น้องเนาะ มันก็คักโลดแล้วเจ้า อยู่บ้านนอกเฮา แต่ว่าซุมื้อนี้นี่มันบ่อยากหานปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ฝนฟ้าอากาศมันบ่คือเก่าพี่น้องครับ ฟ้าฟ้า เป็นตาย้านพี่น้องเลยนะครับ เพราะบ่อยากหานปานใดซุมื้อนี้เนี่ยมันบ่คือสมัยแต่กี้เด้พี่น้องเนาะ นะครับ บ่คือสมัยแต่กี้ สมัยแต่กี้นี่โอ้ยเพราะว่า กระมวลเท่านั้นแหละนะครับแล่นตากฝน เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ <coughs> แต่ซุมื้อนี้นี่บ่หานเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ต้องให้ฝนเซาก่อน จังไปหาไต่กบไต่เขียดบู๊พูดนี่บ่ อ่าพี่น้องเอ้ยนะครับ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยนะครับเป็นตาสงสารเขาเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ พูดนะ พูดพูดให้บอกผม <laughs> มันนั่นน่ะเนาะเว้า โอ้ย พูดนี่บ่ <laughs> ต่อแถวเนี่ย ฝนมันตกเนาะปั่นจักรยานด้วย โอ้ยเป็นตาสงสารเขาเว้ยเปียกเบิดแล้วกำลังเลิกงานมาเนี่ยนะ เลิกงานมาเนี่ยเนี่ย แน่ๆเลยเนี่ย เลิกงานมาพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับพี่น้องครับ ปั่นจักรยานพี่น้องเอ้ยนี่แหละ เห็นงานเหตุการณ์ สู้ๆเด้อสู้ๆเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับ โอน มาบัดนี้พี่น้องเอ้ยโห โอ้ปั่นจักรยานเป็นแถวเลยบาทนี่ นะครับพี่น้องครับโอ้นายเบา เว้ย <laughs> มาไหลลังกันนะโอ้นะ โอ้นะพี่น้องเอ้ย โอ้นะ โอ้นะโอ้ย เอ้ยนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย นะครับเห็นอะไรเขาบอกมีรถมีล่า เอาไปหาเหตุการณ์ในงานเขาก็ปั่นจักรยานจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านเมืองเขากันจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย นะครับ บ่แน่เด้นะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเมืองเขาเห็นปั่นจักรยานแบบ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 บัดเมื่อบ้านเจ้าของนี่ห่วยเขาขี่รถใหญ่รถยนต์นะมันก็บ่แน่นอนเด้พี่น้องไอ้คนเฮาเนาะ อืม มันก็บ่แน่นอนในคนเฮาเนาะเฮาเบิ่งอยู่กรุงเทพคิดว่าเขาบ่มีเงินมีคำทุกข์ยาก บ่แท้อยู่บ้านเขาเว้ย เขาเก็บเงินส่งเมื่อบ้านซื้อรถใหญ่ว่าซั่น นั่นแหละพี่น้องเลยนะครับ บางเทื่อเฮาแนมคนแต่รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ โอ้ยนึกว่าสิเศร้าพี่น้องเอ้ยแห้งหนักกว่าเก่าในฝนเนี่ย มา แห้งหนักกว่าเก่าพี่น้องเลยนะครับ โอ้น่าให้บอกเลย โอ้ โอ้ย แห้งเลยได้พี่น้องเลยนะครับ ถ้าเห็นแบบเห็นตัวจริงเห็นแบบเห็นไอ้นี่แห้งเลยฝนน่ะ มันฟาดมาคู่คู่เลยเนี่ยนะครับ นี่แหละอยู่บ้านนอกเฮาอยู่ฝั่งลาวเฮือนพังเบิดพี่น้องเลยนะครับ โอ้ย เอาล่ะพี่น้องเลยนะครับกาขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เขามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อนะครับที่เขามาเบิ่งนะครับ นะครับฝากพี่น้องให้กำลังใจนะครับ นะครับ ตั้งใจขับรถกันพี่น้องเลยนะครับฝนตกหนักแห้งพี่น้องเลยนะครับกาขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องครับที่เขามาเบิ่งครับขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยทุกคนทุกคนครับพี่น้องครับขอบคุณครับ